น้อยกว่า
ไม่กว่า
พอๆกันนะ น้อยกว่าเดี๋ยวไอ้นั่นมันขนสุดแล้วถึงไปพัทยา แต่นี่ตัวผู้นะ
อ๋อ
ตัวผู้ลูกเพาะกับตัวผู้ในธรรมชาติลองดูไซส์ <laughs>
มันก็ใจดีนะ
ลองดูไซส์
มันไม่ทำร้าย
นี่เข้าไปเล่นให้ดูเลย
จังไก่ไปถือหน่อยไหม
แล้วแปลกหน้าจะไปเข้าไปเลย
ได้จริงๆกับคนอื่นก็ได้มันจะกลัวคนอื่นมากกว่าผมอีก
นั่น
อ๋อ
มีโอกาสครั้งเดียวในชีวิตนะจังไก่
<laughs> มันกลัวคนอื่นมากกว่า
เป็นบุญที่อย่างนี้จิกเลยเนี่ย
คือไอ้ตัวเนี้ยเรื่องอะผมป้อนมาตั้งแต่เกิดเลย
เห็นปากถึงมากขนาดจิกเล่นแล้วเนี่ย
ครับ ทั้งลูกเลยต้องเอาขับมาปะไงไม่งั้นเดี๋ยว
อันนี้คือการทำอาหารพ่อแม่พันธุ์ แล้วก็นกช่วงเลี้ยงลูกครับเนื้อแดงเสริม ตัวไหนเลี้ยงลูกก็ อ๋อพี่ให้มันเลี้ยงเองเหรอคอกมันเนี่ย
ใช่ใช่ให้มันเลี้ยงเอง ให้มันเลี้ยงเองสักระยะหนึ่ง ปลอดภัยสุด
ผมว่าดีเนาะให้พ่อแม่มันเลี้ยง
ใช่ให้พ่อแม่เลี้ยงสักระยะหนึ่ง คือ
ความหมายของเราคือแล้ว
อัน นี้นกเด็กก็เนื้อแดง
สีนี้ สี
เด็กก็ใช่ฮะ
เสริม
ยังให้กินอยู่สองมื้อ
ตัวนี้ดุมากครับพี่ปุ้งบอกเข้าใกล้ไม่ได้
อ๋อ โตแล้ว
จะใส่คนอย่างเดียวเลยดูจ้องเอาเรื่อง
ที่ คู่แรกเลยที่มาให้ผลผลิต
นี่เหรอที่นำเข้าเหรอพ่อแม่นำเข้า
ครับ ใช่ใช่พ่อแม่นำเข้า
โอ้ใหญ่ ตำนานของที่นี่เลยกี่ปีแล้วพี่
ใช่ โอ้โห
จำไม่ได้
จำไม่ได้เลยลูกมันไม่รู้จักกี่สิบตัวแล้ว ตัวผู้ก็ใหญ่ใหญ่นี่ตัวผู้ตัวเมีย
พ่อแม่แชมป์อะไรนะพี่
มันเป็นแชมป์
จากต่างประเทศ
รายการจับไก่ฟ้าที่ต่าง
ไก่ฟ้า
อ๋อตัวนั้น
ประเทศ
ที่ต่างประเทศ
ใช่จริงๆมีประวัติที่นู่นเลยอ่ะ มีประวัติอยู่ที่นู่นเลย นี่ก็ได้มาแค่ตัวเดียวโดดๆแล้วเราก็มาเข้ากับตัวผู้ที่นำเข้ามาก่อนอยู่แล้ว
ตัวผู้ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ
ใช่ตัวผู้ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
แต่ แชมป์มันลูกให้ลูกไม่ค่อยใหญ่เนาะ
ลูกไม่ได้ตัวใหญ่
ขาสั้นๆแต่เร็ว
ครับ มันดุกับเหยื่อหน่อย
แต่เร็ว
เฮ้ยผิดนะ นี่มีลูกนี่มีลูก
นี่ขนาดให้ทุกวันยังจำพลาดอ๋อนี่มีลูก
<laughs> นี่มีลูกอยู่
มีลูกต้องเนื้อแดง
มันน่ารักอ่ะ
ตลาดไวท์เฟสไม่ตัน ส่งออกอย่างเดียวแต่ไทยก็มีนะ
ไทยก็ไม่พอขาย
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 อันนี้ นี่ครับพ่อแม่ไวท์เฟส อะไรครับเนี่ยพี่พุง
นี่เป็นไซบีเรียน
ไซบีเรียนเพาะลูกเหรอหรือนก
ตัวนี้ลูกนกครับ
อ๋อลูกนก
ตัวนี้ลูกนก นี่อายุตัวผู้
ไม่จะพูดสวยมากตั้งแต่
แล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวนั้นสวยที่สุดแล้วไง
นี่ครับพ่อแม่อินทรีมงกุฎในฟาร์มเลย อันนี้กรงอินทรีครับ
ใช่นี่กรงเพาะที่ใช้เลี้ยงลูกนกจริงๆเลยเพาะได้กันจริงๆเลย
อ๋อนี่ไว้ให้ลูกมันอยู่
ก็คือพ่อแม่มันจะเลี้ยงลูกในนี้แหละแล้วเราก็ดูในห้องกระจกเดี๋ยวพาขึ้นไปดูในห้องกระจก
อ๋อ
เรามีห้องกระจกดู มันก็มีพื้นที่บินเพื่อที่จะเอาอาหารเอาอะไรอย่างเงี้ย คือพื้นที่บินจะเยอะเลยให้นกออกกำลังกายด้วย
อ๋อ ใช่
อ๋อ
มีนา รู้ชื่อด้วยอ่ะมีนา
ได้ครับไปมาได้
อาจจะมองไม่เห็นนะอยู่
โอเคครับพี่เนี่ยยังกำลังพากันเดินทัวร์
ในนั้น
ปีละครั้ง นี่แอฟริกันโก
อุ้ย African hawk
นี่ก็เป็นลูกเพาะที่นี่
ลูกพ่อเหรอครับ
ตอนนี้ที่สเปนต้องการให้ส่งไปอยู่ ก็รอ
อุ้ย
ตื่น
เอ้าแฮร์ริสเนี่ยพี่
ครับ
ตัวอะไรน่ะ
มันขามันพ่อกับแม่มันเหยียบตอนเด็กๆไงแล้วก็
แล้วมันก็ไม่ทำกันนะ
ไม่ทำครับไม่ทำพ่อกับแม่มันเหยียบตอนเด็กๆก็เลยขามันก็เลยเสียผมก็ ไม่อยากจะทำ ขาชอบ
อันนี้คือกรงเพาะพ่อแม่เอ้ยกรงพักพ่อแม่พันธุ์
พัก เฉย
เอามาดูแลสุขภาพตัดปากตัดเล็บ
ใช่
หมอมันปีละครั้งอะเนาะก็ต้องจำตอนมันตกไข่ตอนอะไรก็เอาไปใส่
ครับผม
อันนี้ก็พ่อแม่พันธุ์
นี่พ่อแม่
หนึ่งในพ่อแม่พันธุ์
ใช่